เมณฑกปัญหา วรรคที่ 2 1 ขุทานุขุตกปัญหา 11 พระเจ้ามิลินตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระพุทธพจน์นี้ พระผู้มีพระภาคแม้ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตแสดงธรรมเพื่อความตรัสรู้ยิ่ง มิได้แสดงธรรมเพื่อความไม่ตรัสรู้ยิ่ง ดังนี้ ส่วนว่าในวินัยบัญญัติ พระองค์ตรัสแล้วอย่างนี้อีกว่า ดูก่อนอานนท์ พระสงฆ์เมื่อจำนง จงเลิกถอนสิกขาบททั้งหลาย น้อยและน้อยโดยลำดับ โดยการที่เราตถาคตล่วงไปแล้วดังนี้ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน สิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติชั่วแล้วหรือหนอแล หรือว่าพระองค์ทรงบัญญัติเพราะเหตุไม่ใช่เหตุเป็นที่ตั้ง เพราะไม่รู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงอนุญาตให้เลิกถอนสิกขาบททั้งหลาย น้อยและน้อยโดยลำดับ โดยการที่พระองค์ล่วงไปแล้ว พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตแสดงธรรมเพื่อความตรัสรู้ยิ่ง มิได้แสดงธรรมเพื่อความไม่ตรัสรู้ยิ่ง ดังนี้ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ดูก่อนอานนท์ โดยการที่เราผู้ตถาคตล่วงไปแล้ว พระสงฆ์เมื่อจำนง จะเลิกถอนสิกขาบททั้งหลาย น้อยและน้อยโดยลำดับเสีย ก็เลิกถอนเถิด ดังนี้นั้นผิด ถ้าพระตถาคตตรัสแล้วในวินัยบัญญัติอย่างนี้ว่า ดูก่อนอานนท์ โดยการที่เราผู้ตถาคตล่วงไปแล้ว พระสงฆ์เมื่อจำนง จะเลิกถอนสิกขาบททั้งหลาย น้อยและน้อยโดยลำดับเสีย ก็จงเลิกถอนเถิด ดังนี้ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตแสดงธรรมเพื่อความตรัสรู้ยิ่ง มิได้แสดงธรรมเพื่อความไม่ตรัสรู้ยิ่งแล้ว ดังนี้ แม้นั้นเป็นผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อน ละเอียดสุขุม ละเอียดด้วยดีแล้ว ลึก ลึกด้วยดีแล้ว อันบัณฑิตพึงให้เห็นโดยยาก มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าจงแสดงความแผ่ไพศาล แห่งกำลังญาณของพระผู้เป็นเจ้าในปัญหานั้นเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระพุทธพจน์นี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ภาสิทธิ์แล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตแสดงธรรม เพื่อความตรัสรู้ยิ่ง มิได้แสดงธรรมเพื่อความไม่ตรัสรู้ยิ่งดังนี้ แม้ในวินัยบัญญัติพระองค์ตรัสแล้วอย่างนี้ว่า ดูก่อนอานนท์โดยการที่เราผู้ตถาคตล่วงไปแล้ว พระสงฆ์เมื่อจำนง จะเลิกถอนสิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับเสียก็จงเลิกถอนเถิดดังนี้ ก็แต่พระตถาคตเจ้าทรงลองใจภิกษุทั้งหลายว่า สาวกทั้งหลายของเราผู้ตถาคต เราผู้ตถาคตให้สละละวางสิกขาบท โดยการที่เราผู้ตถาคตล่วงไปแล้ว จักละวางสิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับหรือว่าจะถือเอาสิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับ จึงตรัสพุทธพจน์นั้น อุปมาเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระราชโองการตรัสกับพระราชโอรสทั้งหลายอย่างนี้ว่า พ่อทั้งหลายมหาชนบทนี้แล มีสาครเป็นที่สุดรอบในทิศทั้งปวง พ่อทั้งหลายเจ้าทั้งหลายยากที่จะกระทำ เพื่อจะทรงไว้ด้วยกำลังมีประมาณเท่านั้น เจ้าทั้งหลายมาเถิด โดยการที่เราล่วงไปแล้ว เจ้าทั้งหลายละตำบลทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในที่สุดแห่งแดนแห่งแดนเสียเถิดดังนี้ พระราชกุมารทั้งหลายเหล่านั้น โดยการที่พระชนกล่วงไปแล้วจะพึงละวางตำบลทั้งหลาย ที่ตั้งในที่สุดแห่งแดนแห่งแดนเหล่านั้นทั้งปวงในชนบทที่ถึงพระหัตถ์แล้วบ้างหรือแล ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า ธรรมดาพระมหากษัตริย์ทั้งหลายมีความปรารถนายิ่งนัก พระราชกุมารทั้งหลายพึงรวบรวมชนบท2 เท่า3 เท่ายิ่งขึ้นไปกว่าชนบทที่ถึงพระหัตถ์แล้วนั้น ด้วยความโลภในราชสมบัติ พระราชกุมารทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงละวางชนบทที่ถึงพระหัตถ์แล้วอะไรเล่า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระตถาคตเจ้าเมื่อลองใจภิกษุทั้งหลายตรัสแล้วอย่างนี้ว่า ดูก่อนอานนท์โดยการที่เราผู้ตถาคตล่วงไปแล้ว พระสงฆ์เมื่อจำนง จะเลิกถอนสิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับเสีย ก็เลิกถอนเถิดดังนี้ พระพุทธโอรสทั้งหลายพึงคุ้มครองรักษาสิกขาบท250ที่ยิ่งแม้อื่น ด้วยความโลภในธรรมะ เพื่อความพ้นจากทุกข์ พระพุทธโอรสทั้งหลายพึงละวางสิกขาบทที่พระตถาคตทรงบัญญัติไว้แล้วโดยปกติอะไรเล่าฉันนั้นนั่นเทียวแล พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระพุทธพจน์ใดว่า สิกขาบททั้งหลายน้อยและน้อยโดยลำดับดังนี้ ชนนี้หลงแล้ว เกิดความสงสัย แล่นไปสู่ความสงสัยโดยยิ่ง ในพระพุทธพจน์นี้ว่า สิกขาบทเหล่านั้น สิกขาบทเหล่าไหน ชื่อว่าสิกขาบทน้อย สิกขาบทเหล่าไหน ชื่อว่าสิกขาบทน้อยโดยลำดับ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร สิกขาบททุกกฎ ชื่อว่าสิกขาบทน้อย สิกขาบททุกภาสิทธิ์ ชื่อว่าสิกขาบทน้อยตามลำดับ สองสิกขาบทเหล่านี้ ชื่อว่าสิกขาบททั้งหลาย น้อยและน้อยโดยลำดับ แม้พระเถระผู้ใหญ่ทั้งหลายมีแล้วในก่อน ให้เกิดความสงสัยในปัญหาข้อนี้ ปัญหานั้น อันพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงกระทำในที่อันเดียวกัน แม้โดยพระเถระทั้งหลายเหล่านั้น ปัญหานี้พระผู้มีพระภาคแสดงแล้ว เพราะปริยายเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระธรรม พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ข้อลี้ลับของพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว พระผู้เป็นเจ้าเก็บไว้นานแล้ว พระผู้เป็นเจ้ามาเปิดแล้ว กระทำให้ปรากฏแล้วในโลก ในการนี้ในวันนี้ 2. ถัปปนิยาพยากรณปัญหา 12 พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้า พระพุทธพจน์นี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ได้ทรงภาษิตแล้วว่า ดูก่อนอานนท์ กำมือของอาจารย์ในธรรมะทั้งหลาย ไม่มีแด่พระตถาคตดังนี้ ก็แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า อันพระเถระผู้บุตรแห่งนางพรามณี ชื่อ มาลุงกยะ มาทูลถามปัญหาอีก ไม่ทรงพยากรณ์แล้ว ปัญหานี้มีส่วนสอง จักเป็นปัญหาอาศัยส่วนหนึ่งแล้ว โดยความไม่รู้บ้าง โดยความกระทำความซ่อนบ้าง ถ้าว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า ดูก่อนอานนท์ กำมือของอาจารย์ในธรรมะทั้งหลาย ไม่มีแด่พระตถาคตดังนี้ ถ้าอย่างนั้น พระองค์เมื่อไม่รู้ จึงไม่พยากรณ์แก่พระเถระผู้บุตรแห่งนางพรามณีชื่อมาลุงกยะ ถ้าว่าพระองค์รู้อยู่ไม่พยากรณ์ ถ้าอย่างนั้น กำมือของอาจารย์ในธรรมะทั้งหลาย ย่อมมีแด่พระตถาคต ปัญหาแม้นี้สองเงื่อน มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ปัญหานั้น พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ่มแจ้งเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ได้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนอานนท์ กำมือของอาจารย์ในธรรมะทั้งหลาย ย่อมไม่มีแด่พระตถาคตดังนี้ ส่วนพระเถระมาลุงกยบุตรมาทูลถามปริศนาแล้ว พระองค์ไม่ทรงพยากรณ์แล้ว ก็แหละ ความไม่ทรงพยากรณ์นั้น พระองค์จะได้ทรงกระทำด้วยความไม่รู้ก็หาไม่ จะได้ทรงกระทำโดยความกระทำความซ่อนก็หาไม่ ความพยากรณ์ปัญหาทั้งหลายเหล่านี้มีสี่ประการ ความพยากรณ์ปัญหาสี่ประการเป็นไฉน ปัญหาที่จำต้องพยากรณ์โดยส่วนเดียวหนึ่ง ปัญหาที่ต้องแจกพยากรณ์หนึ่ง ปัญหาที่ต้องย้อนถามแล้วจึงพยากรณ์หนึ่ง ปัญหาที่จำต้องยกไว้หนึ่ง ก็ปัญหาที่จำต้องพยากรณ์โดยส่วนเดียวเป็นไฉน ปัญหาที่จำต้องพยากรณ์โดยส่วนเดียว ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา ความจำหมายไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง นี้ปัญหาที่จำต้องพยากรณ์โดยส่วนเดียว ปัญหาที่ต้องแจกพยากรณ์เป็นไฉน ปัญหาว่า รูปเป็นของไม่เที่ยงหรือเล่า เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นของไม่เที่ยงหรือเล่า ดังนี้ ละอย่างละอย่าง เป็นปัญหาต้องแจกพยากรณ์ละอย่างละอย่าง นี้เป็นปัญหาต้องแจกพยากรณ์ ปัญหาต้องย้อนถามแล้วจึงพยากรณ์เป็นไฉน ปัญหาว่า บุคคลย่อมรู้แจ้งสิ่งทั้งปวงด้วยจักษุหรือหนอแล ดังนี้ นี้เป็นปัญหาต้องย้อนถามแล้วจึงพยากรณ์ ปัญหาที่ควรงดไว้เป็นไฉน ปัญหาว่าโลกเที่ยงหรือ ดังนี้ เป็นปัญหาควรงดไว้ ปัญหาว่าโลกไม่เที่ยงหรือ โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด โลกมีที่สุดด้วย ไม่มีที่สุดด้วย โลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ ชีวิตก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ชีวิตต่างหาก สรีระต่างหาก สัตว์มีในเบื้องหน้าแต่ความตาย สัตว์ไม่มีในเบื้องหน้าแต่ความตาย สัตว์มีด้วยไม่มีด้วยในเบื้องหน้าแต่ความตาย สัตว์มีก็ไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่ใช่ ในเบื้องหน้าแต่ความตาย เป็นปัญหาควรงด คือไม่ควรแก้ละอย่างละอย่าง นี้เป็นปัญหาควรงดไว้ พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาควรงดนั้น แก่พระเถระมารุงกยบุตร และ ปัญหานั้นควรงดเพราะเหตุอะไร เหตุหรือการเพื่อจะแสดงปัญหานั้นไม่มี เพราะเหตุนั้น ปัญหานี้จึงควรงดไว้ ความเปล่งวาจาไม่มีการไม่มีเหตุ ย่อมไม่มีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้วทั้งหลาย ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า ดีละ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหานี้สมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น